สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของคุณ เรื่องที่ว่าชื่อให้ชื่อของคุณให้ประวัติศาสตร์จารึก ครับ สิ่งที่ผมทำด้วยสัญชาตญาณ คิดใหญ่ๆ ในตอนเด็กๆนะครับ จริงๆ มนุษย์เรามันต่างกันแค่ความคิดนะผมบอกได้เลย ไม่ใช่เกี่ยวกับต้นทุนในชีวิต ต้นทุนในชีวิตเนี่ยแตกต่างกันไปหมด แต่ว่า คนที่เกิดมาต้นทุนเยอะกว่าคุณก็เห็นบางคนไม่ไปไหนในชีวิต บางคนเป็น ไอ คิว เป็นอัจฉริยะ ก็ไม่ไปไหนในชีวิต คนลืมชื่อไปหมดแล้วมีอัจฉริยะในโลกนี้เต็มไปหมดนะผมบอก ไอ คิว สูงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเต็มไปหมดเลย แต่ว่า แทบจะไม่มีใครรู้จักชื่อไปแล้วกลายเป็นแบบ loser เยอะมากจบเป็นด็อกเตอร์หลายใบไม่มีใครรู้จัก แต่บางคนเนี่ยจบไม่ไม่ไม่จบปริญญาตรี ไม่จบม หก แต่คนรู้จักไปทั่ว ทุกมนุษย์ทุกคนแตกต่างกันที่ความคิด ไม่ใช่แตกต่างกันที่พรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิดโน่นนี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมสอนวิธีการคิดแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเลย แล้วผมสอนให้ทุกคนคิดแบบนี้ก็คือว่าเวลาเวลาวิธีการคิดเนี่ยตอนเด็กๆที่ผมจะคิดแบบว่าทำยังไงให้คนจารึกชื่อของเอ่อประวัติศาสตร์จารึกชื่อของเราเราเป็นประวัติศาสตร์ เราไม่เรื่องนี้มันจะทำให้คุณคิดเหลือเหนือเรื่องเงินไป เข้าใจป่ะเงินเนี่ยยังไงมันผมสอนเยอะแล้วเรื่องของของการหาเงิน มันทำตามสูตร คุณทำตามสูตรคุณก็ทำได้และยิ่งยุคนี้เป็นยุคที่หาเงินง่ายที่สุดเลยในโลกของออนไลน์นะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจในเรื่องของการหาเงินออนไลน์ ผมแนะนำในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคอร์ส ที่เกี่ยวกับ knowledge business ต่างๆ ธุรกิจความรู้นะครับ ธุรกิจความรู้นี่ผมบอกได้เลยไหมเป็นธุรกิจที่ทำให้คุณรวยเร็วที่สุด ด้วยเหตุผลต่างๆ หลายประการนะครับ แต่ประเด็นคือเรื่องเงินเรื่องความรวยเนี่ยนี่เป็นหนึ่งอันที่เราจะทำได้ แล้วก็มันเป็น มันเป็น เครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย สร้าง สร้าง คุณงามความดีของคุณแผ่ขยายออกไปได้ แต่ผมจะสอนวิธีการคิดที่จะทำไงให้คุณเนี่ย สร้างความแตกต่างได้มากที่สุด ยกตัวอย่างผมมีคนคนหนึ่งที่เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วผมชอบมากเลย คือเขาสรุปหลักคิดออกมาเป็นเป็นกฎแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือผมทำด้วยสัญชาตญาณใช่ไหมตอนแรกๆที่ตั้งตั้งเป้าที่จะเป็น conductor ระดับโลกใช่ไหมเพราะอะไร เพราะผมคิดว่ามันการเป็น conductor ระดับโลกนี่มันเปลี่ยนภาพลักษณ์ประเทศไทยเลย เพราะว่าเรามันเป็นการที่ คนไทยไปยืน คุมฝรั่ง ต่างจากที่คนไม่ชินภาพก็คือฝรั่งมาคุมคนไทยเป็นเจ้านายคนไทย แต่คุณเห็นภาพ conductor เนี่ย คนไทยยืนคุมฝรั่ง มันชัดเจนว่าใครเป็นหัวหน้า มันชัดเจนว่าใครเป็น ผู้นำมันชัดเจนว่าใครเป็นใครเหนือกว่านะครับเพราะภาพนั้นคนไทยไม่ชิน เพราะฉะนั้นเนี่ย บทบทบทสรุปที่อันหนึ่งที่ คนคนนี้เขาผมอ่านมาอ่านหนังสือของเขานี่เพิ่งอ่านปีที่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วเขาเป็นคนนี้ หนังสือของเขาคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆหนังสือชื่อว่า zero to one ศูนย์ไปหนึ่ง เดี๋ยวจะอธิบายว่าหมายความว่าไงศูนย์ไปหนึ่ง ศูนย์ไปหนึ่งเขียนโดย Peter Thiel เข้าใจก่อนว่า Peter Thiel เป็นใคร Peter Thiel เนี่ย เป็นคนก่อตั้ง PayPal ร่วมกับ Elon Musk คุณรู้จัก Elon Musk ไหม Elon Musk ที่ทำ Tesla ทำ SpaceX ตอนนี้ดังมากเขาคนคิดว่าคนเรียกเขาเป็น Iron Man ตัวจริงนะครับ แล้วก็ เขากับ Peter Thiel เนี่ยสร้าง PayPal ขึ้นมาแล้วก็รวยมากขายบริษัท PayPal ไปได้เงินเป็นหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ แล้วก็เรียกว่าเขาไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตแล้วคนนี้เขาดังดังในพวกสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้นะครับก็ เป็นนักลงทุนด้วยตอนนี้นะครับสิ่งที่เขาสอนก็คือว่า จริงๆมันมี แล้วผมก็สอนด้วยนะไอ้พวกไอ้พวกประเภท me too ทั้งหลายแหละ me too คืออะไรมันไม่ใช่ zero to one มันคือ one แล้วก็ไปสิบเวลาสมมุติว่า อะไรที่มันเกิดมาอยู่แล้วสมมุติว่าใครทำการมีเครื่องพิมพ์ดีดหนึ่งอัน แล้วก็ไปทำเครื่องพิมพ์ดีดให้เป็นสิบอันแล้วก็ทำเครื่องพิมพ์ดีดให้เป็น ร้อยอัน มันไม่น่าตื่นเต้นแล้วเข้าใจปะเครื่องเครื่องพิมพ์ดีดมันก็แค่ทำอันหนึ่งให้มันเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้นเหมือนกับที่เมืองไทยเวลาใครก็คิดกันเออฉันมันรวยเท่านี้กูจะรวยให้มากกว่ามันแล้วกูจะได้แบบลงหนังสือ Forbes หรือกูจะได้ลงหนังสือโน่นนี่โน่นนี่กูจะต้องรวยให้มากกว่ามันมันไม่มันมันไม่ว้าวคน ที่ผมจะสอนคุณคือทำยังไงให้ว้าวคน โอเคคุณจะต้องคิดแบบนี้ทำไงให้ว้าวคนแล้ววิธีว้าวคนมันจะต้องมาจาก zero to one หมายจากมันไม่ใช่หนึ่งไปสิบ หนึ่งไปร้อย หนึ่งไปมันมีอยู่แล้ว แล้วก็ไปร้อยไปพันมันไม่ว้าวคนถึงแม้คุณจะทำดีกรีทำให้มันเยอะมากขึ้นก็ไม่ไม่ว้าวคนแต่ถ้าคุณจากแม่งไม่มีอะไรเลยเป็นศูนย์มาก่อนเลยสุดอยู่ดีมีหนึ่งขึ้นมาคุณเป็นคนทำให้มันมีหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ว้าวคน นะครับยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างผมเป็น conductor อยู่แล้วใช่ไหมประเทศไทยไม่เคยเห็น conductor เห็น conductor มาอยู่แล้วแต่เห็น conductor ที่ว่าฝรั่งมา conduct ไทยหรือว่าคนไทย conduct ไทยด้วยกันเองแต่ไม่เคยเห็นคนไทยไป conduct ฝรั่ง this is จากศูนย์ไปหนึ่งเลยนี่มันเป็นการกระโดดเลยนะครับอันนี้แหละ แล้วคุณยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งก็คือบรูซลีคนนี้เป็นฮีโร่ของผมคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขามากแต่บรูซลีเนี่ยเรียกว่าเป็นฮีโร่ของคน จีนทั่วโลกและเป็นคนฮีโร่ของ ฝรั่งด้วยนะฝรั่งนี่ก็ยอมรับเขาแบบ ยอมรับเขาแบบว่ายกเป็นฮีโร่เลยเพราะอะไรเพราะเขาเป็นตัวอย่างของคนที่แบบว่าถูกกด กดเนี่ยคนจีนอยู่กดถูกกดแต่ก่อนคนจีนดูตัวเล็กอยู่ในเมืองนอกนี่แบบว่าดูแบบว่าไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีความหมาย ดูเป็นพวกกระจอกอะพูดง่ายๆแต่อยู่ดีๆหนังเรื่องของเขาออกมา ถึงแม้หนังจะไม่ได้แบบว่าสุดยอดมาถ่ายที่เมืองไทยด้วยหนังเรื่องแรกของเขาถ่ายที่เมืองไทยที่ปากช่องนะครับแล้วก็นครราชสีมา แล้ว มันทำให้คนเอเชียนี่ดูโคตรเจ๋งอะดูโคตรทำให้คนเอเชียดูแบบฮึดขึ้นมาเพราะว่า โอ้โหคนเอเชียทำได้ขนาดคนเอเชียดู strong ดูแข็งแรงไม่ใช่เป็นแบบโอ้โหดูเห็นแต่ในแต่ละทีในหนังเนี่ยเหมือนกับถูกถูกเอ่อ ถูก เอ่อถูกถูกทุบตีโดยฝรั่งถูกเป็นเป็นเป็นเบี้ยล่างให้ฝรั่งนะซึ่งเป็นหรือเป็นเป็นไอ้พวกเอ่อเจ๊กอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูหนังฝรั่งทุกเรื่องจะทำให้คนจีนดูแบบนี้คือคนเอเชียทั้งหมดดูแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือการจากศูนย์ไปหนึ่ง ในผมจะให้การบ้านคุณ วิธีการคิดคือแบบนี้ในวงการของคุณหรือใน ใน ใน ความสามารถของคุณเนี่ย คุณทำอะไรที่ ศูนย์ไปหนึ่งได้ เอ่อทำอะไรที่มันเป็นคนให้คนพูดถึงได้ เช่น เอ่อ เอ่อเอ่อ ตัดผมคุณอาจจะมีถ้าคุณเป็นช่างตัดผมหรือคุณอาจจะมีมุกหรือมีกิมมิกอะไรได้เป็นคนแรกที่ จุดจุดจุดนะครับยกตัวอย่างอ่ะ ผม train ผม train ผมเคยช่วย train ก๊อตนะครับก๊อตจิรายุที่เป็นดารา ผมรู้จักเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นดาราช่องสามคนหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ตอนมาดังตอนเป็นพลุแตกตอนเรียนบุตอนที่เล่นเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับตอนนั้นเขาดังมากเลย แล้วก็ผมก็ช่วยโค้ชเขาเขาอยากจะเป็นอินเตอร์เขาอยากเป็นดาราอินเตอร์ แล้วผมบอกบอกเขาว่า วิธีการคิดของผมก็คือต้องศูนย์ไปหนึ่งอะ อะไรที่ไม่จะขยับโลกถ้าอยากจะเป็นอินเตอร์นะคุณผมผมดูคือทำงานมาในวงการฮอลลีวูดผมก็ อยู่ลอสแอนเจลิสอยู่ฮอลลีวูดมาเนี่ยผมก็พอเข้าใจเรื่องพวกหนังเนี่ยแบบศึกษามาเยอะมากเลยอ่านหนังสือแล้วก็รู้จักคนในวงการแล้วผมรู้วิธีการคิดของเขาอะ ว่าเขาคิดยังไงกับคนเอเชียผู้ชายเอเชียโดยเฉพาะผู้ชายเอเชีย มีวิธีการคิดที่จะทำให้ทำยังไงให้เขาเป็นอินเตอร์ให้ได้จริงๆตอนนี้เขาเป็นดาราอินเตอร์แล้วนะเพราะว่าเขาได้ ได้บทในหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งแต่ครั้งหน้าเนี่ยผมอยากจะมาเฉลยว่า ทำยังไงที่ผมอยากจะให้คุณคิดเป็นการบ้านว่าถ้าผู้ชาย อินเตอร์นะผมไม่อยากจะไม่อยากจะเฉลยหมดเลยให้คุณช่วยกันคิดดีกว่า ว่าถ้าผู้ชายผู้ชายระดับผู้ชายนะผู้ชายเอเชียนะจะไปเป็นอินเตอร์เนี่ย ถ้าจะทำให้มันสูตรเดิมๆก็คือ เป็นกังฟูอีกอันหนึ่ง เพราะว่ากังฟูก็มีเยอะจากเฉินหลงก็มีเยอะหรือไม่ก็ไปไปทำแบบคุณอะไรอะ อะไรนะที่เล่นองค์บากที่เล่นองค์บากคุณคนชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะที่เรื่ององค์บากเออคนจาพนมโทนี่จาภาษาอังกฤษเอ่อคนคนรู้จักในฐานะโทนี่จาซึ่งก็เอ่อได้ได้ได้ไปอยู่ได้ไปเล่นในหนังในฮอลลีวูดบางเรื่องนะครับไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นตัวเด่นสุดๆแต่ว่าก็มีเครดิตได้เป็นได้เป็นที่เป็นความภูมิใจของคนไทยอย่างหนึ่งนะครับแต่ ผมแนะนำเลยว่าผมแนะนำก็ในแบบในแบบอีกแบบหนึ่งครั้งหน้าเรามา เจอกันผมผมจะเฉลยสิ่งที่ แต่ผมอยากจะให้คุณคุยลองคิดดูว่าถ้าโจทย์เนี้ยคุณจะทำยังไงมีคนกังฟูเต็มไปหมดมีผู้ชายผู้เห็นผู้ชายเอเชียปุ๊บในหนังเนี่ยจะคิดว่าเป็นกังฟูทันที ถ้าเป็นคุณคุณจะคิดทำยังไงที่จะทำให้ จากศูนย์ไปหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ผู้ชายเอเชียหมดเลย แล้วเรามาเจอกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ